ช่วงเคล็ดไม่ลับกับหมอไทย สนับสนุนข้อมูลโดย บริษัท พูนประสิทธิ์ จำกัด
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้มาคุยกันเรื่องท้องอืดครับเคยเป็นไหมครับ ท้องอืดท้องเฟ้อเลอเหม็นเปรี้ยวไอ้คำว่าเลอเหม็นเปรี้ยวจริงๆแล้วเนี่ยคนเดี๋ยวนี้รู้จักกันในนามคำว่ากรดไหลย้อนนะครับแต่มันก็คือคำว่าเลอเหม็นเปรี้ยวของคนสมัยก่อนนั่นเอง เราจะดูแลตัวเองได้ยังไงง่ายๆเมื่ออาการท้องอืดมามาเยือนเราเนี่ยนะครับ ง่ายๆเลยครับกินของร้อนครับแต่อย่ากินของเผ็ดร้อนกับเผ็ดไม่เหมือนกันนะครับเผ็ดมันเผ็ดจากพริก ร้อนมันร้อนจากเครื่องเทศมีอะไรบ้างครับพริกไทยไงครับง่ายๆง่ายที่สุดก็คือเวลาเราทำอะไรแล้วเราโรยพริกไทยเยอะๆหรือไม่เราก็ไปซื้อเต้าหวยกินก็ได้ กินเต้าหวยน้ำเต้าหวยใส่น้ำขิงนะครับน้ำขิงมีรสร้อนเรากินอะไรก็ได้ที่ร้อนๆพริกไทยละ ขิงแห้งละรสร้อนทำให้เกิดลมทำให้เกิดลมทำไมครับเกิดลมมาแก้ลมเอาลมกองใหญ่ไปผลักลมกองเล็กออกมา ง่ายๆสบายๆแบบนี้แหละครับกินอาหารรสร้อนแต่อย่ากินอาหารรสเผ็ด ช่วยขับลมที่มันอยู่ในท้องเราให้มันออกมาเวลาเราเป็นกรดไหลย้อนใช่ไหมครับลมมันจะไปดันกรดขึ้นข้างบนเราเราเอาลม ที่ท้องออกไปกรดมันก็ไม่ตีขึ้นข้างบนเคล็ดลับง่ายๆแบบนี้ครับสบายๆไม่ต้องไปเสียเงินซื้อยาให้มันแพงๆ เคล็ดไม่ลับกับหมอไทยวันนี้เราคุยกันเรื่องท้องอืดดีไหมครับสำหรับทุกคน วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ มาพบกับเราสองคนในช่วงสุดท้ายของรายการหมดไปแล้วสองอาการยอดฮิตเหลืออันสุดท้ายยอดฮิตจริงติดอันดับบน
ช่วงสุดท้าย อันนี้อันนี้ค่อนข้างไม่จำเป็น อันนี้โรคนี้อาการสุดท้ายนี่คือ ต้องนึกว่าต้องเป็นคนที่อยู่ ปัจฉิมวัย
อุ้ยไม่ต้องปัดฉิมเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้หมอเห็นนะ เด็กครับเด็กผู้หญิงมาครับ อายุแปดขวบ
อืม
พูดต่อยหอยเลยจำได้ไหม
ที่เด็กเมืองกาญนะอาจารย์
เออเด็กเมืองกาญมาจากเมืองกาญมาหาเราเนี่ยพูดต่อยหอยด้วยนะคุณหมอขา หนูปวดหลังมากค่ะ
อืม
แปดขวบ
ไม่กลัว
เกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้น ปวดเมื่อยปวดอักเสบตึงคอบ่าไหล่มันเป็นทุกคนแล้ว
อืม
มันเป็นทุกวัยแล้วไม่ต้องปัดฉิมแล้วหมอ
ใช่ไหมครับอาจารย์
ขนาดหมอยังอยู่ในช่วงเนี่ยยังวัยรุ่นอยู่หมอยังปวดหลังเลยวันนั้นยังเห็นเนี่ยหมอนวดนวดได้อะ
มัช <laughs> ครับ
เป็นได้หมดมันเกิดจากอะไร เกิดจากโลกเราต่างที่มันวิวัฒน์ไปต่างหาก
ความพัฒนา
เกิดจากการพัฒนาเนี่ยนะโดยเฉพาะคอมพิวเตอร์แล้วคนส่วนใหญ่ก็นั่งหน้าคอมพิวเตอร์จะเล่นเกมเล่นกันแต่เล็กแต่น้อยจะเหมือนผมพูดมาบ่อยๆอะนะ
ครับ
ย้ำเสมอว่าไอ้โรคโรคภัยต่างๆถึงขนาดมีกลุ่มอาการเรียกว่าคอมพิวเตอร์ซินโดรม
อืม
ก็คืออาการอันเกิดจากคอมพิวเตอร์ทั้งหลายแหล่เนี่ย แล้วเป็นกันเยอะเป็นกันมากแล้วเกิดแต่ลมเป็นเหตุทั้งสิ้น เราเรียกอะไร เราเรียกลมในเส้น ลมในโพรงกระดูก ลมในพังผืด อ่ะแล้วลมอะไรอีก
ลม
อ๋อหมอกำลังดูยาอยู่
กำลังจะดูยาเลยครับ
อ๋อ ไม่มีมั้งตรงนี้ไม่ได้เอามาวางไว้
ผมไม่ได้มาวางไว้
ทั้งหมดเกิดแต่ลมเป็นเหตุ ซึ่งเหตุที่ทำให้เกิดลมตรงนี้มันบกพร่องไปเหตุผลง่ายๆมันเกิดจากอริยบทซ้ำซาก
ทำประจำ
ทำเป็นประจำนั่นมันอยู่หน้าคอมกันทั้งวันทั้งคืนตึงคอบ่าไหล่ปวดหลัง แล้ว นี่ผมพูดต่อไปเลยนะ
ครับ
อันแรกคนเป็นโรค เลอเหม็นเปรี้ยวหรือกรดไหลย้อน
อืม
อาการร่วมก็คือมักจะปวดหัวมึนหัวอาการถัดมาครับ
ครับ
เหมือนกันครับตึงคอบ่าไหล่
อืม
เอามันไปได้หมดนะเขาเรียกการพัฒนาการของโรค
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สามโรคนี่บางทีมันเรียงกันนะ
โอ้คนละโลกนะอาจารย์โลกก็มีการพัฒนาการ
โรคก็มีการพัฒนาการ
นี่ก็คือเป็นการพัฒนาการของโลกไป
เอาโรครอเรือกับรอลิงมันคนละอย่าง
<laughs> ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาการปวดเมื่อยปวดบวมปวดอักเสบตึงคอบ่าไหล่ปวดหลังปวดขาปวดเข่า
ครับ
รองช้ำ
อืม
ลมเป็นเหตุทั้งสิ้น
ครับ
ลมในเส้นลมเราไม่นับความเสื่อมไปนะท่านผู้ชมหมอไม่นับความเสื่อมไปนะเอาเหตุที่มันเสื่อมไปอันเกิดจากไม่ใช่อายุเกิดจากอริยบท
อืม ครับ
เกิดจากการกินอยู่การใช้ชีวิตนี่แหละ
อืม
แล้วมันเป็นโรคที่ไม่หายด้วยนะเป็นอาการที่ไม่หาย เป็นมากๆเข้าก็ไปกินยากินยาเสร็จกระเพาะทะลุ
ใช่ครับ
ยาฝรั่งกระเพาะทะลุกระเพาะทะลุเสร็จปรากฏว่าได้โรคแถมหนึ่งปวดเมื่อยก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่ได้โรคกระเพาะแถมมา
<chuckles>
มันเป็นอย่างนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วทำยังไง อย่างคนมีอาการเหล่านี้เวลามาหาหมอไทยหมอไทยเขาจะแยกกลุ่มอาการออกเป็นสองกลุ่มณทันทีนะ หนึ่งเขาจะหาอาการที่เกิดจากอริยบทก่อน
อืมครับ
สองเขาหาอาการความบกพร่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยในกายคนไข้
ครับ
แล้วโรคที่จะรักษาแรกเขารักษาที่ไหน รักษาที่โรคที่เขาโรคที่คนไข้ไม่ได้มาหาหมอ
อืม
มาหาหมอไทยนะ มาโรคแถมโรคนะ
ใช่ครับ
คือไอ้โรคที่เหลืออาการที่คิดจะมาหาหมอเนี่ย บางทีเนี่ยไปเจออีกโรคหนึ่งอีกอาการหนึ่งเพราะมันพ่วงกันอยู่
ซึ่งสำคัญกว่านะ มันเป็นโรคสัมพันธ์กันนะครับอาจารย์
มันเป็นโรคสัมพันธ์กันหมายความว่าอาการที่มาเป็นอาการปลายทางเขา
ใช่ครับก็คือเป็นโรคอาจจะเป็นโรคประจำของที่ทุกคนคิดว่านึกว่าเป็นโรคแต่สำหรับเรามันคืออาการ
อืม ใช่ ใช่ของเรามันคืออาการ
อาการที่มันมาจากโรค
อ่าอาการที่มาจากโรคเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปหาต้นเหตุของอาการที่เขามาหาเรา
อีกทีหนึ่ง ใช่ครับ
จึงไปเจอต้นตอ
ตัดต้นตอเสีย
ตัดต้นตอเสียถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วบางทีไอ้โรคที่มาไม่ได้รักษาไปรักษาโรคที่ฉันไม่ได้มา
ใช่ครับ คนไข้บางท่านก็งงนะฮะ
งงตาหาย
เออ <laughs> เพราะว่า เอ้า มา มา
มีอยู่รายหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วจำได้ว่าไอ้โรคมาด้วยโรคเลอเหม็นเปรี้ยวเรื้อรังเป็นมา
โอ้โฮ
ไม่รู้กี่ปีแล้วนะ
ครับ
ปรากฏใช้วิธีรักษารักษาที่ไหนหมอรักษาที่ท้อง
ครับ
รักษาเอาเอาเถาเอาดานเอาเอาอึเก่าอะออกซะให้หมดจากท้องเคลียร์ท้องให้สะอาดเสร็จแล้วทำยังไงอะอ่าเคลียร์ท้องให้สะอาดเสร็จแล้ววางยาไม่ใช่วางยาละให้ยาที่ทำให้อารมณ์ดีขึ้น
พูดง่าย ครับ อืม ครับ
แล้วก็วางให้ยาเอาลมออกจากท้องเขา
ครับ
จบหาย
อืม สบายด้วยครับ <chuckles> ไม่ต้องมา
ไม่ต้องให้ยาลดกรด
ไม่มี <chuckles>
เพราะเราไม่มียาลดกรด
ครับ
เอ้ยแต่ถ้าเพื่อถามยาลดกรดจริงๆเรามีไหมมีนะ
อืม ครับ
อะไรคือยาลดกรดของของไทยแบบไทยแท้แต่ดั้งเดิมขนาดโบราณรู้ไหมครับ
เค็มครับ เกลือเปล่าครับ
เปล่าครับ
ใช้อะไรครับ
น้ำสาวข้าวครับ
อ๋อ ครับ
น้ำสาวข้าวคือด่าง
อืม
ถ้าเผื่อว่าเป็นกรดไหลย้อนกระทันหันขึ้นมาไม่รู้จะหาไปทางไหนนะ
ข้าวอะไรก็ได้นะอาจารย์เนาะ
เอาข้าวอะไรก็ได้มาซาว
เอาน้ำดื่มไปเลย
ซาวแล้วเอาน้ำเนี่ยใส่เกลือเข้าไปหน่อยแล้วก็ดื่ม
อืม
ช่วยได้ช่วยประทังได้นะเพราะน้ำสาวข้าวน้ำข้าวมันด่างเป็นเป็นหนักน้ำด่างด่างมันก็ไปลดกรด
ครับ อืม
คุณโบราณฉลาด
ครับ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้สามโรคยอดฮิตเนี่ยมันจึงสัมพันธ์กันหมดถ้าโรคปวดเมื่อยต่างๆแล้วเกิดจากอาริยบทในการทำงานเกิดจากการใช้ชีวิต
ไปปรับเอาเอง <chuckles>
ไม่มีใครทำได้เลย
ใช่ไหมอาจารย์
ก็คือว่าหนึ่งจะเปลี่ยนอาชีพมันก็ไม่ได้ก็นี่อาชีพฉันนะฉันต้องนั่งทำงานอย่างนี้จะทำยังไงสองจะปรับพฤติกรรมมันปรับไม่ได้ลูกค้านั่งอยู่เต็มอย่างพนักงานธนาคารนั่งหน้าเคาน์เตอร์นี่คุณจะลุกหนีไปยืดเส้นยืดสายได้ไหมอ่ะไม่ได้มันทำไม่ได้แล้วหมอจะช่วยได้ยังไงในฐานะหมอไทยเราก็จะบอกอย่างนี้หนึ่งยังไม่ให้ยา
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ได้ ครับ
สิ่งที่เราให้ทำนั้นก็คือว่าเรารู้ว่าคนไข้เขาไม่สามารถที่จะปรับพฤติกรรมของเขาได้เขาไม่สามารถจะทำให้นู้นนะมันต้องทำยังไงครับ
นวดดีไหมครับอาจารย์
นวดครับ
นวดดีที่สุดเนาะ แต่นวด
แต่ไม่ได้นวดอย่างเดียว
ใช่ไหมครับ
มันใช้อย่างอื่นศาสตร์อื่นเข้าไปประกอบเรื่องการนวดซึ่งมันไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยหนึ่งใช้การนวดสองใช้การประคบสามใช้การตอกเส้นไปที่เส้นตรงๆเลยเนี่ยแหละสามใช้การเผายาซึ่งท่านจะได้เห็นในสัปดาห์หน้า
อืม อืม ครับ
ต้องติดตามชมให้ดีแก้อาการเหล่านี้เสร็จแล้วก็ให้ให้ยาเข้าไปขับลมในเส้นเพราะมันเป็นเรื่องของลมทั้งหมดนี่ยาขับลมในเส้นของเราชื่ออะไรนะมหาสันนิบาต
ครับ
ขับลมในโพรงกระดูกมหาโมคจรให้ยา
มหาโมกขจร
ลดอาการตรึงตามกล้ามเนื้อหลังคอบ่าไหล่ชื่อยาอดุลสำราญอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่มันต้องเป็นใช้ศาสตร์ร่วมในการบำบัดเพราะรู้ว่าเขาดีขึ้นแน่ๆ
ครับ ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวก็เป็นใหม่
อืม เพราะว่าอยู่
ก็จะบอกคนไข้ต่อว่าไม่ต้องรีบมาหาหมอนะมันเปลืองตังค์
อืม
ให้ถึงระดับหนึ่ง
แล้วค่อยมา
จนกระทั่งคิดว่ามัน
ไม่ไหวอะครับ
มันไม่ไหวแล้วค่อยมา มันต้องมันก็ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าหมอเอาออกเราก็ไปเอาเข้าหมอเอาออกเราก็ไปเอาเข้าจะหายได้ต่อเมื่อเราหยุดเอาเข้าเพราะหมอออกแล้วเราไม่เอาเข้าใหม่มันก็จบ แต่นี่มันไม่หยุดไงเพราะเราเปลี่ยนงานไม่ได้นี่ เราเปลี่ยนการใช้ชีวิตไม่ได้นี่
ครับ
ใช่ไหมเราก็ยังเครียดอยู่ความเครียดเนี่ยเนี่ยตัวการสำคัญมันทำให้กล้ามเนื้อทั้งหมดมันตึงหมด
อืม ครับ
มันตึงทั้งหมด
แล้ว
หมด
หมด สาม อาการแล้ว
หมดสามอาการแล้ว
ทีนี้วิธีการแนะนำอาจารย์ จะเผื่อก็คือเป็นไปปรับที่พฤติกรรมการเอง เพราะสามโรคนี้มันคือโรค
มันปรับ
คือพูดง่ายๆเหมือนเหมือนมันมาทางเดียวกันหมดนะครับอาจารย์
มันปรับไม่ได้ปัญหาก็คือปรับไม่ได้ตอนนี้เราถ้าเผื่อปรับได้ถือว่าเยี่ยมนะ
แต่เพียงแต่พูด อืมใช่
ตอนนี้ถ้าเผื่อปรับไม่ได้ทำไงมันก็ต้องทำอย่างผมพูดไปแล้วอะส่วนเรื่องอาหารการกินปรับอย่างนี้
อืม นี่ครับ
อาหารมีอาหารขนาดหนึ่งที่เราคิดไม่ถึง
ผม ผมด้วยไหมครับ
นายด้วยครับหมอ
<laughs>
อาหารหนึ่งที่เราคิดไม่ถึงคือถั่วเขียวต้ม
อืม อ้าว ง่ายๆนะอาจารย์
ง่ายๆแต่เราคิดไม่ถึง รสมันโบราณบอกว่าบำรุงเส้นเอ็นครับ
อืม
ซาบเข้าไปในเส้นเอ็น อะไรที่มันลดมันน่ะ
รสมัน ตระกูลกลุ่ม กูก็ถั่วหมดแล้วครับอาจารย์
ถั่ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อเราเราจะแต่เวลาเราเป็นโรคแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ต้องไปหาหมอรักษา
อืม
พอหายแล้วเนี่ยเราจะชะลอให้มันเกิดน้อยที่สุดค่อยใช้อาหารเข้าไปช่วย
ก็คือ อืม
ต้มถั่วเขียวถามว่าต้มถั่วเขียวแล้วต้มยังไงให้มันเป็นยาง่ายๆทำอย่างนี้ท่านผู้ชม ขั้นแรกเอาเอาถั่วเขียวไปแช่ก่อน
ต้องแช่ก่อนเนาะ
แช่ก่อนสิพอแช่พอได้ที่ปั๊บจะขึ้นต้มเอาน้ำใส่หม้อ ทุบๆขิงไปแล้วสองสามแง่งใส่ลงไปเลย ต้มน้ำขิงมันไปสักพักหนึ่งจนกระทั่งได้น้ำสีน้ำตาลถึงเอาถั่วเขียวที่แช่แล้วเทใส่ไปแล้วก็ต้มให้ถั่วเขียวสุก
อืม
ใส่น้ำตาลทรายแต่พอ พอหวานไม่ใช่หวานเจี๊ยบนะแต่พอหวานตัดรสด้วยเกลือเกลือเนี่ยจะนำ ตัวยาเข้าข้างใน
อืม ครับ
เสร็จแล้วทานครับทานยังไงครับมื้อที่ทานเหมาะที่สุด
คือ
มื้อไหนอ่ะ
น่าจะเป็น มื้อเย็นไหมครับอาจารย์
ทานมื้อเช้าและเย็น
อืม ตอนไหนก็ได้เนาะ
ตอนไหนก็ได้ ทานสักพักหนึ่งอันนี้เป็นอาหารบำรุงนะ
ประมาณ อืม เพราะให้กำลังเลยนะอาจารย์ พวกนักกีฬาเนี่ย พวกนักฟุตบอลเนี่ยครับ ส่วนใหญ่
โอ้โหอย่างดีเลยอ่ะพวกพวกเล่นกีฬานะครับ
เพราะพวกนี้เล่นกีฬาเขาต้องใช้กำลังเยอะครับ
ครับ
กล้ามเนื้อเส้นเอ็น
ครับ ไอ้พวกเล่นกีฬาใหม่เออไว้พูดอาทิตย์หน้านะพวกเข้าฟิตเนสในห้องแอร์ครับ
<chuckles> โอ้โห
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาว่ากันครับ
<chuckles> ครับ
มันจะนำโรคมาให้โรคหนึ่งที่เราคิดไม่ถึงครับ โรคฟิตเนสในห้องแอร์เอานี่โรคใหม่นะ
อืม อืม
เรียกว่าฟิตเนสซินโดรม
ต่อไปนี้จะมีคำนี้เกิดขึ้น
อ่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาว่ากัน
กับวงการวงการรักษา
พวก คิดว่าคิดว่าตัวเองแบบเพื่อสุขภาพออกกำลังกายที่ไหนได้อะ
มีแต่ ครับต่อมีนอกจากจะมีคอมพิวเตอร์ซินโดรมแล้วก็ตอนมีฟิตเนสซินโดรม
ฟิตเนสซินโดรมครับ แล้วก็ใช่ใช่ถ้าเผื่อว่ามีปัญหากับไอ้สามโรคยอดฮิตนี้ผมแนะนำนะว่า
ทุกอย่าง ครับผม
ไม่ควรปล่อยให้มันเรื้อรัง
เพราะว่าเรื้อรังจะมีโรคอื่นตามมาครับ
อันตรายมากเออมันจะมีการพัฒนาการของโรคไม่ว่าจะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวซ้ำซากจำเจตึงคอบ่าไหล่จำเจกระดูกทับเส้นไม่หายสักที
อืม
ปวดไมเกรนมันอยู่นั่นปวดแล้วปวดเอียกอีก
ใช่ครับ
ปวดหัวมึนหัวหนักหัวมันทุกวัน
เริ่มถ้าสังเกตง่ายอย่างอาการปวดหัวไมเกรนเริ่มมาเริ่มมึนตึงท้ายทอยแล้ว แต่ยังไม่ถึงขึ้นหัวเนี่ยแปลว่าน่าเขาเริ่มเตือนแล้ว
อ่า อ่าเริ่มเตือนแล้วใช่ไหม
ควรที่จะหาเวลาที่จะมาปรึกษาหรือว่าจะหาเวลาพบหมอสักครั้งนะครับ
อืม ครับ และไอ้สามโรคนี้มันไม่ใช่เล่นๆนะไอ้ไอ้ไอ้โดยเฉพาะไมเกรนปวดหัวมึนหัวหนักหัวเนี่ยวันหนึ่งมันอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะ
โอ้ถ้า มันนั่นคือโรคที่ <laughs> จะเป็นไปได้เลย
อ่ะมันคือการพัฒนาการของโรคถ้าทิ้งไปเรื้อรังทุกโรคอะครับมันมีการพัฒนาการของโรคหมดอยู่ที่ว่ามันจะไปถึงตรงไหน
ถ้าทิ้งไว้เรื้อรังใช่ครับ ทุกๆอย่างใช่ครับ
เพราะฉะนั้นรีบเลยครับ
เนอะมาหาเรานะครับถ้าแบบ
หาเราหาใครก็ได้จะไปหาหมอแผนไหนไม่ว่าหรอก
ต้องต้องรีบก่อน
รีบรักษาซะ
รีบรักษาซะไม่งั้น
รีบรักษาซะ
ใช่ครับ ไม่งั้นจะเป็นโรคอื่นตามมาอีกตามเยอะ
ครับ นี่ จะหมดเวลาละสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยนะครับ ย้ำเลยครับอาทิตย์หน้าห้ามพลาด
ห้ามพลาด
เราจะเผาห้องส่ง
เฮ้ยไม่ใช่อาจารย์
ให้ ไม่ใช่ ไอ้ไม่แน่นะเพราะมันมีเครื่องดับเพลิงเนี่ยเราต้องเตรียมมาแล้วสองเครื่อง
<laughs> เฮ้ย
เพราะว่าจะอยู่ในแสงไฟสลัวๆเราจะ
เผา ใช้การ
เราจะสาธิต ศาสตร์แผนไทยแต่เก่าให้ดู ว่าคนไทยแต่ก่อนมาเนี่ยนอกจากนวดประคบแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เขายังทำอะไรได้อีกบ้าง
ใช่ ผมทำเอง
โดยหมอเก้า
<laughs> เดี๋ยวผมทำเองครับ เดี๋ยวอาจารย์อาจจะเป็นคนบรรยายให้ฟัง
ใช่ครับ สัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าเลย
สัปดาห์หน้าพบกันนะครับวันนี้วันนี้
คนที่ ต่อเราจะต่อจากอาการนี้แหละครับอาจารย์อาการปวดปวดปวดเมื่อย
ต่อจากอาการอ่าต่อจากอาการปวดเมื่อยเนี่ยนะ
ครับ
อาทิตย์หน้าเราจะเผาโชว์
เผาโชว์เลย เผายานะครับท่านผู้ชมไม่ไม่ได้เผาอะไรเผายา
อ่าซึ่งมันเป็นความร้อนอ่าเผา ใช่ใช่ไม่ได้เผาห้องส่งเผาให้ดูซึ่งพอเผาปั๊บมันเป็นเรื่องของความร้อนมันเป็นเรื่องของไฟอาทิตย์หน้ามาพบกันเรื่องของไฟไฟ
ไฟไฟ
ร้อนร้อนไฟไฟ
นะครับ
ทั้งอารมณ์ทั้ง
โอ้โหคงคงจะได้อารมณ์นะดู
โอ้หลายอย่างหลายอย่าง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมเราครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ ครับ สวัสดีครับ